สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ก็คือวันนี้กินข้าวอิ่มแล้วเป็นง่วงครับ ขับรถพาบาสมาขายผักนะครับ พาน้องมาขายผักก็เลย จะแวะกินกาแฟที่ร้านมังกรหน่อยเห็นเขาบอกว่ามีร้านกาแฟมีอะไรเราก็ไปดูก่อนว่ามีตรงไหน ยังไงร้านมังกรอยู่ตรงไหนนะครับ ไปนี่ เห็นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดบาทเจ็ดบาทครับ นี่เจ็ดบาทจริงไหมไปลุย
คนเมืองหนาว
ถ้าไม่มีร้าน
อีสานอินดี้
กาแฟนี่เรา นี่ไง
Channel
อะไรนะอ่านแล้วรวยดิอ่านแล้วมีเฮงหันนี่นะ
อ่านแล้วมีแห้ง
มีแฮง <laughs> อ่านแล้วมีแฮงเลยเขาเลี้ยวตรงไหน
จ้า
เราต้องเข้าไปตรงนี้ไหม
อืม
เขานี้หรือเขาปุ่น
เข้าตรงนี้แล้วมันมีป้ายเนี่ยแบบนู่น
อ๋อตัวนี้
มีกาแฟจริงๆด้วยข้างในเห็นไหม
อืม
อ่าไปครับ มาดูว่ารถร้านมังกรเยอะจริงไหมร้านเฮียเล่นี่เพราะว่าก็เคยดูคลิปแกอยู่ ร้านมังกรก็คือร้านเฮียเล่เนาะมันยังเห็นติ <laughs> แล้วเราเข้าไปข้างในร้านกาแฟข้างในเลยเนาะโอ้โหอาณาจักรเสียเล่ยิ่งใหญ่มากครับ กว้างมากเนาะก็เราจะมากินกาแฟแล้วเนาะไม่มีอะไรมากครับไหนกาแฟร้านกาแฟนี่เหรอโอ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
้ ฮะนี่ไงสนามตะกร้อเขาอยู่ตรงนี้ที่เราทำคลิปกันนี่เห็นไหมใช่ไหม
อืม
ตรงไหนตรงไหนเราต้องเข้าตรงไหน
มังกรคาเฟ่กาแฟกัญชา
เดี๋ยววนก่อนนี่ครับก็โอ้โหร้านกว้างมากเนาะร้านเฮียเล่กว้างมากมันแมนบ่ซุ่มเน็ตไอดอลอยู่หันเต็มเลย
นู่น อืม
ซุ่มบาอุดรนะบัด
มังกรคาเฟ่
มันมีกาแฟไหม
ม
มันก็ต้องมีกาแฟสิ
ี
ไป
ถ้ามันบอกว่ามังกรคาเฟ่
บัสเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวผมเดินตามตูดไปเดี๋ยวเราจัดตรงนี้ไม่ใช่ไอ้เลี้ยวเข้าไปเห็นมันเห็นเหมือนเบาอุดรอยู่ข้างในมันเลี้ยวเหมือนเห็นแต่เบาอุดรข้างในใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะใช่จริงๆด้วยใช่ไหม
เขา เพื่อนทำธุระกันเหรอ
เออ
มันมีแต่กาแฟเหรอ
ไปซื้อกาแฟไป
เขาน่าจะถ่ายอันนั้นกันอยู่เอาถือไว้
ไปเดี๋ยวรอไป
เอาถือไปบาท
เอ้ามันใช่ร้านกาแฟไหมหรือยังไง
เอา
ฮะ
อันนี้ก็ได้
เอาถ่ายถ่ายให้หน่อยไป
ไม่เอาเดี๋ยวอยู่นี่แหละรอ
เอา ถ้าจะยังไงเดี๋ยวจะถ่ายเด้อ
เดี๋ยวสิถ่ายมาให้ดอกไอ้บาทสิถ่ายมาให้ดอกกล้อง
เดี๋ยวตามไปเด้อ ผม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 มาแวะแล้วนะครับผมมาแวะแล้วนะครับคนเมืองหนาวอีสานนี่มาแวะแล้วนะครับอาณาจักรเซรีเดี๋ยวได้ดูก่อน
เออเขา เขามองเรางง
ครับก็คือเรามาแวะแล้วอาณาจักรเสรีเนาะ ร้านมังกร แต่แป๊บนึงถือไว้ก่อนแป๊บ ครับคือคนเมืองหนาวมาแวะแล้วว่าจะมาแวะกินกาแฟนะครับไม่ใช่ไม่ไม่มานะครับ
ทำไมยังติดป้ายอยู่อ่ะ
เขาน่าจะปรับปรุงมั้ง
อาจจะมาแวะซื้อไอ้ตัวนี้ครับนี่ ร้านกาแฟเขา คือเดี๋ยวจะถามคนกาแฟพี่ น้องกาแฟทำไมเขาไม่ขายนะ
ขายอยู่นะครับ
ขายอยู่บ่เอาไปถามคือบ่ขายบางคัน
ครับ เอา โอ้เขาไม่ได้ขาย
โอ้มื้อนี้บ่ได้ขาย
ครับไม่ได้ขายเขาไม่ได้ขายคนภายนอกหรอครับ
แม่นอันนี้เป็นร้านเสียมังกรบ่เสียเจเล่บ่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้มาแล้วครับมาถูกที่แล้ว คนเมืองหนาวรู้อยู่ครับว่าเขาอยู่อุดรแต่ไม่ได้มาสักที ก็เขาไม่เห็นเขาหรอกเขาอยู่แถวๆนู่นแหละ
ครับ
หน้าเมเจอร์เลยวันนี้เราดูอยู่เราดูคลิปแกอยู่ นะครับ ก็จะมาซื้อกาแฟนี่ เราก็เห็นแกโฆษณากาแฟแกเอา ไอเดี๋ยวจะถามหน่อยเสียเล่ใจดีไหมถามหน่อย
ใจดีครับ ใจดีครับ
ใจดีเหรอ
ใจใจดีครับ
พี่ชื่ออะไร
ผมชื่อจอห์นครับ
นี่ ผมมาแล้วนะครับเสียเล่ครับผมจะมาจะว่าจะมารีวิวรถเสียเล่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอา
อะไรนะป้ายอยู่ข้างหน้าอ่านไว้อะไรพี่
อ่า
อ่านแล้วอะไรนะอ่านแล้วเฮงเลย
อ่านแล้วรวย
อ่านแล้วรวยเนาะเสียเล่โฆษณารถคันโตโยต้า
ครับ
ไมตี้ว่าจะมาถ่ายเขาเอาไปแล้ว เอาไปได้ยังพี่
เอาไปแล้วครับ
เอาไปแล้วเหรอ
ครับ
พี่มีหน้าที่อะไรอยู่ที่นี่พี่บอกผมหน่อย
ผมเป็นช่างครับ
เป็นช่าง
ครับ
ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีทครับ
ฝากบอกเสียเล่นะว่าคนเมืองอาสันดีที่รีวิวรถบรรทุกมาแวะ
ครับ
แต่เขาไม่ขายกาแฟบอกเลยปาหน้ามากินฟรีแล้วพี่เนาะ เออ
เห็นกุญแจดีด้าไหม ดีด้า
แต่แรกมองมองมองพี่ก็นึกว่านึกว่าบ่าวอุดร
อยู่นี่หมดเลยพี่
โอเคครับผมโอเคครับผมครับ
จะได้ได้ได้พ่วงหรือเปล่า
นี่ครับผมมา มาปวดอาณาจักรเซเล่แล้วครับก็คือคนเมืองอีสานดีเนาะ นู่นป้ายครับมีป้ายมังกรอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาขี่รถบนดูนะครับ ไม่มีใครอยู่ ตรงนี้เป็นสนามตะกร้อที่เขาแข่งตะกร้อกันนะครับ ก็คือ ก็คือตัวคนเมืองหนาวจริงๆนะไม่เคยเข้ามาที่นี่นะครับไม่เคยเข้ามาเลย แต่รู้ว่าร้านเฮเล่อยู่ตรงนี้เพราะว่า แต่ก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจัดเป็นตลาดนัด ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นตลาดนัดคนเมืองหนาวเคยมาทำ มาวิ่งงานที่อุดรเคยมาเดินตลาดนัดตรงนี้อยู่นะครับ แต่ร้านรถก็อยู่ตรงนั้นอยู่นานแล้วเนาะ อันนี้ข้อมูลข้อมูลที่คนเมืองหนาวเห็นนะ ทุกคน ก็อันนี้เราถ่ายไปเลย ถึงเราไม่ได้กินกาแฟก็โอ้โห กว้างใหญ่มากครับเขาขยายสาขาขึ้นมาใหญ่มากสำหรับ เราเห็นเนาะ ตัวนี้บ่เห็นประธานห้างมาเตะบ่อยๆนี่เนาะใช่ไหม นี่ สนามตะกร้อนี่นี่ครับมีป้ายอยู่ นะครับ ร้านมังกรเจ็ดบาทนะครับมังกร อันนี้มังกรสาขาอุดรนะครับทุกคน ก็เห็นเขาแข่งตะกร้อกันอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาขี่รถกระบะ วนดูเลย นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราไปดูรถดีกว่าว่าเขามีรถอะไรบ้างเนาะ คนเมืองหนาวว่าจะมารีวิวรถ พวกรถกระบะ คันที่อยู่ข้างหน้าที่ว่าเป็น โตโยต้าที่บอกซีเร่จะลดวันละพันนะ ทุกคนแต่ไม่เห็นแล้วน่าจะเอาไปหรือยังไงไม่รู้แหละช่างบอกว่าไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปหรือยังนะครับผม ไป เราไปดูข้างหน้ากันเนาะ ว่ายังไงเนาะ เออว่าไม่เห็นหรอกครับเฮเล่ครับวันนี้ไม่เห็นแกหรอกเพราะว่า เขาอยู่ตรงเซ็นทรัลผมเห็นเขา ไอ ผมดูในคลิปอยู่ <laughs> อยู่เซ็นทรัลกันหมดเลย
อันนี้คือมุมที่เขาถ่ายรูป
<laughs> นะครับ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนตรงนี้เรามันมามันมาไม่ไม่กี่รอบเนาะ
ไปทาง เป็นห้าง
แต่ก่อนนะตรงตรงนี้ครับฝั่งนี้เนี่ยเขาจัดตลาดสดดิฝั่งนี้ เป็นตลาดแรงตลาดของถม ไม่ไม่ร้านเฮเล่ก็ไม่ได้ขยายขนาดนี้เนาะ แต่มาเดี๋ยวนี้โอ้โหครับดูทุกคนดู นี่ เมื่อกี้ถามช่างแล้วไม่อยู่หรอกไม่มีใครอยู่หรอกครับทุกคน นี่
ออฟฟิศยังไม่เสร็จ
ก็ทำได้ใหญ่มากเนาะ
แม่บ้านมันมีออฟฟิศอยู่ครับ
ขี่รถดูเลยไหม ขี่รถดูได้ไหมรถเฮเล่เนี่ย นี่ครับ
เท่านี้เอาดูเท่านี้นะคะ
แล้วลูกค้าก็มาเยอะจริงๆนะทุกคน นี่
แค่นี้นะคะ
ดูลูกค้ามา นู่น
จะไปกินกาแฟเมซอนค่ะ
อยากไปอเมซอนจ้ะ
ฮะจะไปเมชอน อาจจะแค่นี้เนาะ
เสีย เสียหลักจากมังกรไปอเมซอน
ไม่ได้กินมังกรจะไปอเมซอน
เดี๋ยวผมไปต้องไปยืนอยู่ป้ายเซเล่ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเซเล่จะไม่เชื่อว่าผมมาลุยเขาเรียกอะไรนะอาณาจักรเซเล่เนาะ
นี่แหละจากมังกรนะ
ตอนนี้ ผมมาลุยเลยแหละเออ
งูอยู่อเมซอนปีแล้วฮะ
ไหนบอกว่าเห็นเดี๋ยวผมไปดูกระบะคันนั้นก่อนทำไมเซเล่บอกว่าจะขาย จะลดวันละวันละพัน
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน เยอะห้ามั้ง
อืม
รถถึงรุนแรงให้ นี่ครับทุกคนก็คือผมอยู่ตรงหน้าแล้วนี่ ที่เซเล่อ่านว่าอ่านแล้วรวย เนาะไหนกระบะคันนั้นอยู่ไหน ผมยังไม่เห็นเลยกระบะคัน โตโยต้า เขาจอดรีวิวอยู่ตรงนี้ได้เลยเนาะนี่ครับอยู่ตรงเนี้ย โตโยต้าอะไรนะไทเกอร์บ่ ไทเกอร์ไทเกอร์แคปบ่ โอ้รถเยอะครับคนทุกคน นี่ แกไม่อยู่นะครับแกไม่อยู่ เราขอถ่ายไปเลย เนาะ นี่น่าจะเป็นรถขายไหมชุดนี้ มีเยอะเลยครับนี่ใครชอบรถแต่งนี่ นี่อย่างนี้เลยสไตล์แต่งสไตล์โหลดครับทุกคน โอ้โห สไตล์แต่งสไตล์โหลด ไม่มีใครอยู่ สวัสดีครับพี่ คันคันโตโยต้าคันขายอย่างที่เทเล่เขารีวิวไป ขายแล้วใช่ไหม รถวันละพันนะ จะมาแกล้งแกสักหน่อย ไทเกอร์ไหม ไทเกอร์ไทเกอร์แล้วจะมาตามหาไทเกอร์คันนั้นไม่รู้ว่าอยู่ไหม นะครับ ที่เขารีวิวตรงนี้นะอ่านแล้วรวยเนี่ยอ่านแล้วมีแหงฝั่งนี้เอ้ยมาคนอ่านกันเนี่ยทางนี้อ่านแล้วอ่านแล้วมีแหง <laughs> อันนี้พี่เป็นเซลล์ที่นี่บ่
ครับผม
อันนี้ขายไหมพี่ฝั่งนี้ขายใช่ไหม
ขายเบอร์ได้พี่
โอ้ ครับครับ ว่าสิว่าแวะกินกาแฟเพิ่นปิดเพิ่นเพิ่นบ่ขายมื้อนี้
โตโยต้าไทเกอร์
ครับแม่น
นี่ยังพี่
เอ้าอันนี้เสื้อเสื้อนี้ก็ยังมีประธานห้างมีหมูหยองอีกโอ้รวมมิตรนะครับ อันนี้เสื้ออะไรพี่เนี่ย รีวิวเสื้อหน่อย รถยนต์มือสองร้านมังกร <laughs> มีมีตาประธานห้างด้วยนะ ครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรถามเฉยเพราะว่า อยากแวะอยากแวะมาเยี่ยมแก เพราะว่าเห็นแกไอ้จอดตรงนี้ไอ้อะไรนะไทเกอร์เนาะ
รีวิว
ไทเกอร์แคปเมื่อกี้จะรีวิวไปประมาณ สองสามวัน
โอ้ถ้า ไทเกอร์แคป
ใช่ไหม
โอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นแคปอ่าเจ็ดหมื่นเก้าใช่ไหมพี่เจ็ดหมื่นเก้าลงหกคันนั้นขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว เออ เออขายไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมตั้งใจมาดูคันนี้จริงๆนะครับมาดูมารีวิวนี่แหละนะครับว่าแกขายไปหรือยัง
ถ้าถ้าตอนนี้รถตัดสดอะพี่พี่ไปดูตรงนี้เห็นไหมเขาเขาเขากำลังจัดรถอยู่
อืม อืม ครับครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพราะเพราะว่าผมทำ YouTube เกี่ยวกับรีวิวรถ
ครับ
ครับวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับร้านเฮเล่เนี่ยครับ อันนี้ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อป้อมครับผม
ฮะ
ชื่อป้อมครับ
ป้อม
ครับผม
คุยกับตาป้อมแล้วนะครับว่าขายไปแล้วคันนี้ เฮเล่ไม่อยู่ครับเฮเล่ไม่อยู่เราก็รีวิวหน้าร้านขอขอถ่ายนะพี่นะใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมราคาประมาณไหนเนี่ย
ได้ ใช่ ใช่หมดเลยพี่
อันนี้ขายประมาณไหนพี่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ X Series สี่ประตูจะอยู่เงินสดอยู่หกแสนแปดพี่
อย่างเงี้ย หกแสนแปด
ครับ
ถ้าถ้าเป็นเงินสดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ถ้าถ้าคันนี้ล่ะคันนี้ล่ะสวยจังเลยโอ้ย
อันนี้ตัวปีหกจะอยู่
นี่ทุกคน
ห้าเจ็ดเก้าครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนี้นะ
ครับ ครับ
ครับทุกคนก็วันนี้ผมเพิ่งจะมาสัมผัสไม่เคยมาสัมผัสกับร้านเฮเล่ แต่ก่อนแต่ก่อนพูดถึงเรื่องแต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นตลาดนัดฝั่งฝั่งที่ผมพาขี่รถไป และต้นเนี้ยหน้าร้านแกเนี่ยจะชอบเป็นพวกรถเบนซ์พวกรถหรูๆหน่อยเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่จอดไม่ได้แต่ตอนเนี้ยคือเขามีกระบะแบบนี้ด้วยเนาะพี่
ใช่
ดาวก็ดาวใช่ไหมตัวนี้
ดาว ดาวเริ่มต้นที่เจ็ดบาททุกคันเลยพี่
เจ็ดบาททุกคันเลยโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับก็มาดูแล้วครับนี่นี่นี่ป้ายเขาขึ้นเลยนี่ เจ็ดบาทนะครับจริงๆใช่ไหมพี่มีลูกค้าเอาเจ็ดบาทไปได้จริงไหม
ใช่ครับผม
มีจริงๆแล้วก็เยอะด้วย
มีครับ เยอะด้วยครับ
เจ็ดบาทบอ โอเคครับผมเจอกันที่นะเจ็ดบาทนี่ลิ
ครับผม
นั่น มาเด้อเต็นมังก่อนอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรให้แกไม่ไม่ได้ติดต่อผมมานะครับผมจะมาดูรถคันนี้จริงๆแล้วก็อยากจะแวะมากินกาแฟร้านแกนะครับผมแต่มีโอกาสมาเนาะขอบคุณมากครับตาต้อมตาต้อมเลยเลยนะ
ครับผม ป้อมครับป้อม
ตาป้อมตาป้อม <laughs> ครับผมขอบคุณครับ พอดีได้สามเซลแก เนาะขอบคุณแกเลย นะครับเสียมังกรก็ เสียเล่เนาะ ก็เห็นร้านแกนานแล้วยังไม่เห็นตัวจริงแกทีหรอกทุกคน นี่ครับก็ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับเจอกันที่พี่หน้าครับผมก็เรามาลุยแล้วนะครับไม่เจอใคร เขาอยู่เส้นท่านเขาอยู่เส้นท่านเขาเป็นเขาไปปล่อยหนังเขา ทุกคนเนี่ย มันมีหลายรุ่นนะครับ เรา